เช็คอินเรื่องใกล้ตัว วันนี้เราอยากชวนผู้ชมมาเช็คอินปัญหาใกล้ตัวที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าควรจัดการอย่างไร และที่สำคัญไม่รู้ว่ากฎหมายคุ้มครองเราแค่ไหน นั่นคือปัญหาเพื่อนบ้านเลี้ยงสุนัขหรือแมว จนส่งกลิ่นเหม็น เสียงดัง หรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ในสังคมไทยปัจจุบัน การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เรื่องแปลก หลายคนรักหมาเหมือนลูก รักแมวเหมือนสมาชิกในครอบครัว สัตว์เลี้ยงช่วยเยียวยาจิตใจ คลายเหงา และเป็นเพื่อนในวันที่โลกไม่ใจดี แต่ในอีกมุมหนึ่ง เมื่อการเลี้ยงดูขาดความรับผิดชอบ หรือไม่คำนึงถึงคนรอบข้าง ความรักสัตว์ก็อาจกลายเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งที่บานปลาย จนถึงขั้นผิดกฎหมายได้โดยไม่รู้ตัว หลายคนอาจเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ เสียงหมาเห่าหอนตั้งแต่เช้ามืดจนดึก กลิ่นขี้หมาขี้แมวโชยมาเข้าบ้านทุกวัน ลานหน้าบ้านกลายเป็นที่ขับถ่ายของสุนัขเพื่อนบ้าน หรือบางแห่งเลี้ยงสัตว์จำนวนมากในพื้นที่จำกัด จนเกิดความสกปรก เสี่ยงโรค และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนรอบข้าง คำถามคือ ปัญหาเหล่านี้แค่รำคาญหรือเข้าข่ายผิดกฎหมาย คำตอบคือ กฎหมายไทยมองเรื่องนี้ชัดเจนกว่าที่หลายคนคิด เพราะตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า การเลี้ยงสัตว์ที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อผู้อื่น ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่ถือเป็นเรื่องสาธารณะที่รัฐมีอำนาจเข้ามาจัดการ กฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบห้า อย่างชัดเจนว่า การกระทำใดก็ตามที่ก่อให้เกิดเหตุรำคาญ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็น เสียงดัง ฝุ่น ควัน หรือสิ่งใดที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และการเลี้ยงสัตว์ก็ถูกระบุไว้โดยตรงว่า หากเลี้ยงในลักษณะที่ส่งกลิ่นเหม็น มีเสียงดัง หรือมีจำนวนมากเกินสมควร จนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ย่อมเข้าข่ายเหตุรำคาญตามกฎหมาย คำว่าเหตุรำคาญในทางกฎหมาย ไม่ได้หมายถึงแค่ความไม่พอใจส่วนตัว แต่หมายถึงการกระทบต่อการใช้ชีวิตปกติของผู้อื่น เช่น นอนไม่หลับ ใช้พื้นที่บ้านไม่ได้ เกิดกลิ่นรบกวนตลอดเวลา หรือเสี่ยงต่อสุขภาพ ทั้งทางกายและทางจิตใจ ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่กฎหมายให้การคุ้มครอง เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้ ผู้ได้รับผลกระทบไม่ต้องอดทนเงียบๆ หรือทะเลาะกับเพื่อนบ้านเพียงอย่างเดียว เพราะกฎหมายได้เปิดช่องทางให้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยบทบาทสำคัญจะอยู่ที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆ ตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบการสาธารณสุข เมื่อมีการร้องเรียน เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงสถานที่เลี้ยงสัตว์ หากพบว่าเป็นเหตุรำคาญจริง สามารถออกคำสั่งให้เจ้าของสัตว์แก้ไข ปรับปรุง หรือระงับการกระทำนั้นภายในระยะเวลาที่กำหนด เช่น สั่งให้ทำความสะอาด ปรับระบบการเลี้ยง ลดจำนวนสัตว์ หรือจัดการเรื่องเสียงและกลิ่นให้ไม่รบกวนผู้อื่น และหากเจ้าของสัตว์เพิกเฉย ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน กฎหมายก็มีบทลงโทษที่ชัดเจนคือ จำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งถือว่าไม่ใช่โทษเล็กน้อย และเพียงพอที่จะทำให้หลายคนต้องกลับมาทบทวนพฤติกรรมของตัวเอง นอกจากพรบการสาธารณสุขแล้ว ยังมีกฎหมายอื่นที่สามารถนำมาใช้ควบคู่กันได้ เช่น ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ระบุถึงการรังแก ข่มเหง หรือกระทำการใดๆ อันเป็นการทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท แม้จะเป็นโทษเบา แต่ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยยับยั้งพฤติกรรมไม่เหมาะสม ในกรณีที่การเลี้ยงสัตว์ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างเป็นรูปธรรม เช่น บ้านเสียหาย สุขภาพทรุดโทรม หรือค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ผู้เสียหายยังสามารถใช้สิทธิตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าของสัตว์ได้อีกด้วย แต่ก่อนจะไปถึงขั้นกฎหมาย สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานรัฐมักแนะนำเป็นลำดับแรกคือ การพูดคุยเจรจา เพราะหลายครั้งเจ้าของสัตว์อาจไม่รู้ตัวว่า สัตว์เลี้ยงของตนสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น การพูดคุยด้วยความสุภาพ ตรงไปตรงมา และไม่ใช้อารมณ์ อาจช่วยแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องมีใครเป็นคดีความ หากอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหรือคอนโดมิเนียม การแจ้งนิติบุคคลถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะหลายแห่งมีข้อบังคับเรื่องการเลี้ยงสัตว์อย่างชัดเจน นิติบุคคลสามารถเป็นตัวกลางในการตักเตือน แต่หากทุกวิธีไม่เป็นผล การร้องเรียนต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็เป็นสิทธิที่กฎหมายรับรอง ผู้ร้องเรียนสามารถทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร ระบุข้อเท็จจริง วันเวลา ลักษณะความเดือดร้อน และหลักฐานที่มี เช่น ภาพถ่าย คลิปเสียง หรือพยาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่เรื่องของความรักหรือความพอใจส่วนตัว แต่คือความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะการอยู่ร่วมกันในชุมชน ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการใช้ชีวิตอย่างสงบ สัตว์เลี้ยงไม่ผิด กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามเลี้ยง แต่สิ่งที่กฎหมายไม่ยอมรับคือ การปล่อยปละละเลยจนคนอื่นต้องเดือดร้อน หากวันนี้ใครกำลังเผชิญปัญหาแบบนี้อยู่ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีทางเลือก เพราะกฎหมายอยู่ข้างคุณ และหากใครเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยง ก็อย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่รักสัตว์ของเรา แต่ต้องไม่ทำร้ายชีวิตของคนรอบข้างด้วย นี่คือเช็คอินเรื่องใกล้ตัวที่อาจใกล้ตัวกว่าที่คิด และเป็นเรื่องเล็กๆที่หากไม่ใส่ใจ อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในวันหนึ่ง